ไม้ตายปกติเลยฮะ ไม้ตายพื้นๆเลย แค่ตั้งให้ ทุ่นมันเผื่อน้ำนะครับผม อยู่แล้ว โอ้โห
จะดูกัดเหยื่อ
ไหลแล้วอยู่ครับ อยู่ครับผม อุ้ยอุ้ยสู้สู้โอ้โหแห นี่ไงอยู่ครับผม บอกแล้วว่าปลา ครับก็สวัสดีครับทุกคนนะครับนี่ก็ผมเหมือนเดิมครับ เอพริลฟิชชิ่ง ครับ วันนี้มาตามหาปลาไซนะครับ หมายเดิม ยังติดใจอยู่ครับแล้วก็ วันนี้จะเปลี่ยนเหยื่อมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ซื้อเหยื่อตัวนี้มาลองครับ ก็ผสมแบบเดิมใส่กลูเตนช่วยให้มันเหนียวเหนียวนุ่มๆนะ เท่าที่ลองแล้วถ้าไม่ใส่กลูเตน เวลาโดนลมมันจะแห้ง มันจะกระด้างไปแต่ถ้าเราผสมกลูเตนแล้วมันจะ เหมือนคงความชื้นไว้นะครับผม แล้วก็ตกเป็นแบบ เหมือนเดิมนะครับไม้ตาย ตัวเบ็ดกามาเบอร์4นะครับเป็นกามาอิซึมะตุดแบน ก็ไม้ตายปกติเลยฮะ ไม้ตายพื้นๆเลย แค่ตั้งให้ ทุ่นมันเผื่อน้ำนะครับผม เวลาน้ำพัดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะกดทุ่นลง ก็จะตั้งให้โผล่ประมาณ ครึ่งหางนะครับ ถ้าปกติจะโผล่แค่ปลายๆนะครับตกไปตาย ทีนี้เราตกน้ำไหลเราก็จะเผื่อน้ำให้โผล่เยอะๆเลย นะครับผมไป ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับผมมี สมาชิกมาแก้มือครับ ยังไม่ค่อยสำเร็จนะ ก็เดี๋ยววันนี้ครับ
แฮวบ่อยอยู่
เดี๋ยวนี้คงจะได้ตัว
หรือเปล่า
วันนี้ก็จะนั่งเฉียงๆหน่อยนะครับเพราะว่า น้ำมันลงเยอะแล้วก็
คันมันยาว
คันระยะวันนี้ตก 4-5
โอ้เพราะว่า
เราตก 4-5 ก็เลย จะไม่ให้สายมันตกท้องช้างเยอะเลยนั่งเฉียงๆหน่อย โอเคครับผมพร้อมแล้วน้ำลงเยอะนะครับ ลงไปศอกกว่าๆไม่รู้ปลาจะอยู่กันไหม
ใส่ไม่ใหญ่ไหมเหยื่อ
ใหญ่
ผมไม่ได้ใส่ใหญ่
แรกๆก็เอาใหญ่ๆหน่อย เนี่ยเป้าหมายของเรา โอเค
ลงไปตอนแบบยิบยิบอ่ะมันปลาเล็ก ไปจับเลย
เอาละเอาเว้ย ทักทายเลย โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยขยับไซส์เหยื่อลง อยู่แล้ว โอ้โห กระเห ตัวแรกมาครับกระเห กระเหนั่นเอง เอา
มาแล้วเรือ เรือวางเบ็ด
ได้บ้างไหมล่ะน่ะ
กินไหมครับ
ได้ไหมน่ะ
นิดหน่อย
เพิ่งมาปัก
เอา
ไม่ได้ล่อปลาช่อนแล้วเหรอพี่
ฮะ
พักนี้ไม่ได้ออกล่อปลาช่อน
อ๋อ มันร้อนแล้วก็น้ำมันแห้ง
เคยดูใน YouTube อยู่
อ๋อใช่น้าต้นไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ ว่าแล้วคุ้น
เขาได้ไปตัว5 โล เขาบอกชะโดเยอะ ชะโดกัดเหยื่อ
ไหลแล้วอยู่ครับโอ้โห ขี่ออก เนี่ยเอาวะเนี่ย ปัก ขังไว้นะ
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยไม่ได้เอาของมาใส่
เอามาแล้วไม่แห้วแล้ว <laughs> ตะเพียน ว้าวว้าว
แล้วเวลาเกี่ยวข้าวกันหมดแล้วก็ดักหัวดักท้ายตีหนู
อยู่ครับผม อุ้ยอุ้ยสู้สู้โอ้โหแห นี่เราก็แหอีกแล้ว ยังดีกว่ากำมัง
นี่กำลังได้แทบจะโยนทิ้ง
โอเคครับผม แต่แหนี่บังทีๆแล้วย่างฟืนครับโคตรอร่อยครับบอก ต้องตัวใหญ่ๆหน่อยนะ หรือว่าโยนสายตกท้องช้างเยอะไปไม่รู้ ทุนไม่กระดิกเลย ทุนไม่ลง ลงแล้วอยู่แล้วครับผม กระแหเล็กอ้าวหลุดด้วย
ฟองอากาศดินหรือเปล่า
ปลานี่แหละ นี่ไง
แล้วลง
อยู่ครับผม บอกแล้วว่าปลา <laughs> แต่เพียนเข้าอ่ะ ตักดีว่ะ ยกลำบาก เอ้ยยกติดล่มครับ มาสิมาสิเอ้ย เอา เอ้ย สวิงก็หนักชิบเป่ง ต้องซื้อแบบ ไฟเบอร์มายังไม่มีงบ ไม่อยู่ไหลจมไม่อยู่ อยู่เลย โอ้ยโอ้ย โอ้ยสร้อย แหมรอเป็นชั่วโมง ปั้นเหยื่อเม็ดเล็กๆเอาเลย โอ้โหสร้อยครับผมตัวสวยๆ อยู่ครับผม ตัวสร้อยเยอะ ขอช้อนนะครับผมเพราะคันมันยาวยกยาก สร้อยตัวงามๆครับ อยู่เฉยเลย ไอ้หมอกลับ ขยับแค่ครึ่งข้อครับสับอยู่เลย เฮ้ยลม อยู่ เนี่ยขยับซึมๆนิดๆสับแม่งอยู่เฉยเลยเว้ย
อืมไฟเข้าดีอ่ะ
สร้อยมาแล้วครับสร้อย ตอดเบาๆนะครับขยับครึ่งข้อสับเลย อยู่เฉย โอ้ยตัวสวยๆครับ โอ้โห ถอยไปเจอลมข้างนอกทุกที
อืม ตอนนี้ผมมาใส่เหยื่อใหญ่ดิ
ฮะ
เมื่อกี้เราใส่เหยื่อใหญ่หน่อย ตอดตอดตอดแล้วครับเงียบหมด
โอ้โหไหลพวดไหลพวด แกแห่ ปลาช้อน ตัวสวยๆครับผม ครับตอนนี้ก็ เที่ยงครึ่งแล้วครับ แต่ปลาก็เงียบไปเลยนะครับ ก็เอาเป็นว่า คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ วันนี้ก็ไม่เจอปลาไซส์สวยๆเลยนะครับก็มี เที่ยวนี้ก็เจอปลาสร้อยหลายตัวนะครับ หมอตะกับก็ น่าจะตัวเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูปลาลมกันครับผม ครับปลาลมนะครับก็ นิดๆหน่อยๆนะครับ ได้ทอดอยู่ นี่นะครับเป็นกระแหปลาสร้อยนะครับ แล้วก็ตะเพียนนะครับ หมอตะกับหนึ่งตัวนะครับผม ก็นะครับพอได้กับข้าวครับ ไซก็ พอดีจานนะครับ ตกมา3ตัว4ตัวได้จานหนึ่ง นะครับผม ครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับจะไปตกปลารูปแบบไหน ก็คอยติดตามกันนะครับ คลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ